ครับ ก็อย่างคันนี้เป็นต้น ก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ก็ เรื่องประหยัดน้ำมันนี่ มันไม่ต้องใช้เลยเพราะมันเป็นรถไฟฟ้านะฮะแล้วก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายไป หลายอย่างมาก แล้วก็ ช่วยให้ มีเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นสำหรับท่านที่มองหารถไฟฟ้า ก็สนใจรถคันนี้ก็ลองติดต่อ เจ้าของดูนะครับ คันนี้ก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้า อี วี อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นยอดนิยมในเมืองไทยของเรานะครับสำหรับรูปทรง รูปร่างสมรรถนะเทคโนโลยีอะไรต่างๆ ก็เป็นที่ รู้จักกันดีแล้วก็ได้รับความสนใจมากนะครับ วันนี้ ก็มีออกมาขายก็เป็นรถมือสองแล้วนะดูจากสภาพก็ยังเรียบร้อยสวยงามมากๆนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็ลองดูรายละเอียดดู ถ้าคิดว่าใช่ก็ ลองติดต่อเจ้าของดูได้ครับ